เออที่บอกมานะ
สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับฝาสูบนะของรถจักรยานยนต์สองรุ่นนี้นะครับโดยฝาซ้ายมือเนี่ยที่ครูผายมือให้ท่านดูอยู่เนี่ยนะครับอันนี้คือฝาสูบของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันที่เพลาข้อเหวี่ยงขาดแล้วก็ชุดคลัตช์พังกระจายหมดเลยนะครับส่วนฝานี้จะเป็นฝาของคลิกหนึ่งร้อยสิบคาบูคันที่ว่าลูกศิษย์เนี่ย เพื่อนบ้านเขายกมาให้ฟรีๆเนี่ยนะครับแล้วก็จะเอามาฟื้นฟูมันใหม่ ท่านที่มีความรู้มีความเข้าใจทางด้านเครื่องยนต์กลไกในระดับหนึ่งเนี่ย ท่านก็จะทราบว่า ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์สองจังหวะเนี่ยไอ้โทษสี่จังหวะนะครับ มันมากกว่าชิ้นส่วนของเครื่องยนต์สองจังหวะ เอาเฉพาะตรงแค่ฝาสูบอย่างเดียวเนี่ยนะครับถ้าเป็นฝาสูบของเครื่องยนต์สองจังหวะมันก็จะมีแค่ ฝาสูบแล้วก็รูสำหรับขันยึดหัวเทียน แต่ของสี่จังหวะเนี่ยนะครับมันจะต้องมีอะไรครับมีบ่าวาล์วแล้วก็จะต้องมีไกด์วาล์วหรือที่ช่างบ้านเรามาเรียกกันว่าหลอดวาล์ว ทีเนี้ยเมื่อผ่านการใช้งานไปเนี่ยนะครับไอตัว หลอดวาล์ว นะครับหรือไกด์วาล์ว ตัวหน้าวาล์วกับบ่าวาล์วตัวก้านวาล์วเนี่ยมันจะเกิดการสึกหรอ พอเวลามันเกิดการสึกหรอเนี่ยแล้วเราเอาเครื่องมาทำเนี่ยไม่ว่าเราจะทำเครื่องยนต์ส่วนบน นะคำว่าเครื่องยนต์ส่วนบนจะประกอบไปด้วยฝาสูบเสื้อสูบลูกสูบนะครับหรือจะผ่าเครื่องเลยนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า overhaul เครื่องนะฮะ อย่างเมื่อวานเนี่ยรอบวันอาทิตย์เนี่ยนะครับของพี่คนหนึ่งที่เป็น จี ที โอ ที่ครูทำคลิปอ่ะแกก็สงสัยว่าไอ้คำว่าผ่าเครื่องหรือ overhaul เครื่องคืออะไรนะครับ คำว่าผ่าเครื่องคือรื้อยันส่วนกลางของเครื่อง ถ้าเป็นรถเกียร์ก็คือรื้อถึงชุดเกียร์ชุดเพลาข้อเหวี่ยง แต่ถ้าเกิดเป็นรถออโต้หรือรถสายพานก็คือรื้อไปถึงชุดเพลาข้อเหวี่ยง นะ ทีนี้ครูจะมาให้ดูนะครับ เวลา เวลาลูกศิษย์หรือชาวบ้านหรือคนที่เขาดู YouTube เนี่ยเขามาไหว้วานให้ครูทำรถให้เนี่ย หลังจากเขามาไหว้วานเราเสร็จเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งเฝ้ามานั่งอยู่มาคุกคีกับเรา เวลาเราทำเนี่ยเราเจอปัญหาอย่างเช่นฝาเนี่ย โจเป็นคนรับผิดชอบ โจก็จะมาแจ้งว่า ในการทำความสะอาดเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรยังไงนะครับซึ่งฝาของคลิกอันเนี้ย จะเจอปัญหาก็คือก้านวาล์วกับหลอดวาล์วเนี่ยมันหลวม แล้วก็หน้าวาล์วกับบ่าวาล์วเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติของสี่จังหวะเลยนะครับท่านไม่ต้องไปซีเรียส ท่านจะใช้น้ำมันเทพแค่ไหนจะใช้สารหล่อลื่นอะไร เมื่อผ่านการใช้งานไปเนี่ยไอ้หน้าวาล์วเนี่ยนะครับหน้าวาล์วตัวเนี้ยกับบ่าวาล์วเนี่ยมันสัมผัสกัน มันก็ย่อมต้องเกิดการสึกหรอ อ่าฝั่งวาล์วไอดีถ้าท่านเจ้าของรถท่านถอดไส้กรองอากาศออกหรือท่านใช้ไส้กรองอากาศของเทียมก็จะเจอปัญหาวาล์วไอดีสึกหรอเร็วเร็วกว่าปกตินะครับ ส่วนฝั่งวาล์วไอเสียเนี่ยมันก็คือธรรมชาติของเขาเพราะว่า เวลาเขาเปิดเนี่ยไอเสียมันจะวิ่งออก เพราะนั้นไอเสียที่วิ่งออกครูก็ต้องถามท่านว่าไอเสียเนี่ยอุณหภูมิมันเป็นอย่างไรล่ะครับ อุณหภูมิมันสูง แล้วไอเสียที่วิ่งออกเนี่ยไอเสียมันสะอาดหรือมันสกปรก มันสกปรกพวกนี้คือมันต้องคิดวิเคราะห์เป็นก่อนนะครับเพราะนั้นเมื่อผ่านการใช้งานไปไอเสียเนี่ยจะเจอปัญหามากกว่าวาล์วไอดีเพราะทั้งร้อนทั้งสกปรกก็จะเป็นตามดเป็นหลุมเป็นบ่อมากมาย นะฮะ ปกติเลยนะครับ ใช้ไปแล้วหน้าวาล์วกับบ่าวาล์วใช่ไหมครับสึกหรอเป็นหลุมเป็นตามดที่เราเรียกกันว่าวาล์วรั่ว นะวาล์วรั่วในที่นี้ไม่ได้เกี่ยวกับระยะห่างวาล์วน้อยนะครับรั่วกันคนละความหมายนี่คือรั่วจากการที่มันปิดไม่สนิท ถึงแม้ว่าเราจะตั้งระยะห่างได้ตามมาตรฐานก็ตามนะครับแต่หน้าสัมผัสของวาล์วกับบ่าวาล์วเนี่ยมันเป็นจุดตามดเล็กๆทีนี้ฝาสูบของคลิกเนี่ยมีปัญหาอย่างไรนะก้านวาล์วตัวเนี้ยนี่ก้านวาล์ว ตรงส่วนเนี้ยคือส่วนที่ต้องสัมผัสกับหลอดวาล์วเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเดินไปหยิบหลอดวาล์วมาให้ท่านชมนะครับ อ่ะ กลับมารับชมมันต่อนะครับเดี๋ยวครูจำลองจากตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับ นะ ตัวเนี้ยก็คือหลอดวาล์วหรือไกด์วาล์วทีนี้คือครูขออนุญาตอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับว่า ทำไมพวกอะไหล่พวกเนี้ยคือครูถึงเรียกทับศัพท์ภาษาอังกฤษเพราะว่าตอนครูเรียนเทคนิคเรียนช่างกลมาครูบาอาจารย์สอนคือเราก็เรียกทับศัพท์อย่างนี้ไปเลย แต่พอเวลามาสอนลูกศิษย์เนี่ยลูกศิษย์บางคนเขาเป็นชาวบ้านทั่วๆไปเขาเรียกแบบภาษาไทยคือครูก็เข้าใจนะครับ เนี่ยมันทำงานอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่นี่ทำงานไอตัวเนี้ยไอหลอดวาล์วหรือไกด์วาล์วเนี่ยมันติดตั้งอยู่เฉยๆกับฝาสูบอย่างนี้นะนี่ แล้วเวลาวาล์วมันทำงานเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันทำงานอย่างนี้ขึ้นลงขึ้นลงนึกภาพออกนะ ทีนี้พอผ่านการใช้งานไปเนี่ยไอตรงก้านวาล์วเนี่ยกับตรงรูไกด์วาล์วเนี่ยมันสัมผัสกันไหมครับสัมผัสมันเกิดการเสียดสีไหมครับเกิดการเสียดสีมันเกิดการสึกหรอไหมครับ เกิดการสึกหรอเวลามันทำงานเกิดการเสียดสีโลหะกับโลหะเสียดสีกันต้องมีสารหล่อลื่นไหมครับตรงนี้ ใช้อะไรหล่อลื่นครับ น้ำมันเครื่องแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลผ่านก้านวาล์วกับหลอดวาล์วลงไปสู่ห้องเผาไหม้เยอะ นะครับก็จะต้องมีอะไรสวมอยู่ตรงนี้ครับ ซีลก้านวาล์ว เคลียร์นะคือครูพยายามสอนให้ท่านเนี่ยเข้าใจก่อน อ่ะ ทีนี้เรามาดูครับของ Honda Click นะครับ อ่ะ อันนี้คือครูโทร อ่าให้ลูกศิษย์มาดูเมื่อวันศุกร์แล้วนะครับจะได้เข้าใจเพราะเดี๋ยวเวลาประกอบแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันว่าเสียตังค์ทำแล้วเนี่ยทำไมงานออกไปไม่ดี เดี๋ยวตอนครูขยับมันอาจจะไม่นิ่งท่านอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ครูโจพี่ปุ้ยนักเรียนเนี่ยเขาได้สัมผัสเขารู้แล้ว เดี๋ยวครูขออนุญาตขยับเป็นซ้ายขวาอย่างนี้แทนนะเพราะถ้าขยับขึ้นลงเดี๋ยวมือครูไปบังเรา เนี่ยมันคอนนะครับมันคอนแล้วคนที่มาขยับเองเนี่ยจะรู้เลยว่ามันกึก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 นะฮะ เนี่ย เยอะเลย นี่คือฝั่ง ไอ ดี อ่ะทีนี้ไปดูฝั่งไอเสียเดี๋ยวครูขออนุญาตกลับฝั่งอย่างนี้ นี่เป็นไงฮะชัดเจนไหมครับนี่ เยอะมากเลยนะครับคอนเยอะมากกว่า ไอ ดี เป็นเท่าตัวเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ย อืมนี่ขึ้นลงก็ได้ขึ้นลงนี่ขึ้นลง เห็นไหมฮะอ่า ทีนี้คือครูก็แจ้งลูกศิษย์ไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวพอเวลาเอาไปใช้งานเนี่ย มันจะเจอปัญหาคือวาล์วมันจะรั่วได้ง่าย เพราะว่าอะไรครับหลอดกับก้านมันสึกหรอมันก็จะปิดไม่สนิทปิดไม่สม่ำเสมอ พอเวลาติดเครื่องจะเจอปัญหาเครื่องยนต์เดินไม่เรียบไม่นิ่งก็จะเกิดปัญหาคาใจว่าเสียตังค์ทำไปแล้วทำไมเครื่องยนต์เดินไม่เรียบไม่นิ่ง พอเครื่องยนต์เดินไม่เรียบไม่นิ่งถ้าเราไม่เข้าใจเราจะไปโทษอะไรครับไปโทษคาร์บูเรเตอร์ นะแต่นี้คือครูถือว่าครูสบายใจแล้วนะครับเพราะครูเรียกลูกศิษย์มาดูแล้วอธิบายแล้วเขาบอกว่าโอเคเขาพอใจกับสภาพนี้ขอแค่หน้าวาล์วไม่รั่วคือจบ อ่ะนี่หนึ่งฝา ทีนี้มาดูของเวฟร้อยสิบไอบ้าง เวฟร้อยสิบไอ ไอคันเนี้ยที่ครูบอกเนี่ยแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเจอปัญหาที่พวกตัวกระเดื่องวาล์วอะไรเนี่ยนะครับพวกเศษผงโลหะเข้าไปเต็มเลย อ่ะ ก็เช็คเหมือนกันนะครับคือหน้าฝานี่คือครูขออนุญาตขยับขึ้นลงนะครับขึ้นลง ฝั่งนี้มันเอียงนะเดี๋ยวครูขอปรับมาเป็นอย่างนี้กันแล้วกันนะอ่ะนี่อย่างนี้วางแล้วมันจะนิ่งกว่านี่ อ่ะนี่นะเดี๋ยวครูขอขยับซ้ายขวานะครับ เนี่ย ไอ ดี ไอ ดี ค่อนข้างเยอะ เวลาเราขยับเราจะรู้เลยมันคอนคึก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 นะครับอ่ะทีนี้ไปเช็คไอเสีย เดี๋ยวนะครับสักครู่ไอเสีย อ่ะ ไอเสียอันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เวลาเช็คบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยเวลาเช็คอ่ะเขาไม่ได้ยันวาล์วออกมาเยอะขนาดนี้หรอกคือเข้าใจฮะรู้และเข้าใจ แต่เนี่ยคือต้องการจะให้ท่านผู้ชมเห็นท่านจะบอกว่าอะไรนะวาล์วมันเปิดมาแค่นี้คือเช็คแค่นี้ก็ได้ก็เข้าใจครับ เนี่ยแต่จริงๆแล้วคือไม่ว่าจะเช็คตรงจุดไหนมันก็ไม่ควรจะคอนเยอะใช่ไหมครับ ถ้ามันคอนเยอะในเบื้องต้นก็คือก้านวาล์วกับหลอดวาล์วหรือไกด์วาล์วมันสึก ถ้าเราอยากจะลองเสียตังค์น้อยๆก่อนก็คือเราไปทำไมครับ อ่าเปลี่ยนเฉพาะวาล์วอย่างของรอบข้ามอ่ะที่ไปซื้อที่ได้ฟีโน่มาเนี่ย อ่าเมื่อวันพฤหัสหรือวันศุกร์ลูกศิษย์ไปซื้อวาล์วแท้มา แล้วเอาวาล์วแท้ใส่เข้าไปก็ยังเจอปัญหาเหมือนเดิมก็คือมันยังหลวมมันยังคอน ก็เลยบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องไปตัดสินใจเอาเองว่า จะไปตีบ่าวาล์วเปลี่ยนบ่าไอ้โทษเปลี่ยนไปเปลี่ยนหลอดวาล์วใหม่หรือยังไงเพราะให้เขาตัดสินใจมันคือรถของเขา นะ จะได้ได้ได้เป็นความรู้ไม่ใช่ความรู้อย่างเดียวมันคือความเข้าใจอย่างถูกต้องด้วยว่า ถ้าก้านวาล์วเนี่ยมันหลวมนะก้านวาล์วหลอดวาล์วมันหลวมเนี่ยมันมีผลต่อการทำงานนะครับ ทีนี้ก่อนจะจบคลิป ของเวฟร้อยสิบไอ อันเนี้ยมันใช้กระเดื่องกดวาล์วเป็นแบบ roller rocker arm อันนี้พี่ปุ้ยล้างให้สะอาดแล้วนะครับทีนี้พอครูมาตรวจสอบเนี่ยเวลาหมุนเนี่ยมันสะดุดกึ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 ด นะฮะ สาเหตุเพราะอะไรครับส่วนหนึ่งคือน้ำมันเครื่องที่ขึ้นมาเลี้ยงชิ้นส่วนพวกนี้ที่มาหล่อลื่นเนี่ย มันมีเศษผงโลหะถูกไหมจากการสึกหรอของชิ้นส่วนเนี่ยปนมา ตรงเนี้ย เราก็ต้องแจ้งเจ้าของถ้าเกิดเจ้าของบอกว่าไม่เปลี่ยนประกอบเลยคือเราประกอบให้ได้นะแต่เดี๋ยวพอไปใช้งานเนี่ยไอ้ลูกปืนที่อยู่ในตัว roller เนี่ยในตัวลูกกลิ้งเนี่ยมันจะเป็นตามดแล้วมันจะแตก พอมันแตกปั๊บเดี๋ยวมันจะลามพาชิ้นส่วนที่เราซ่อมไปเนี่ยเกือบเกือบหมื่นหรือหมื่นกว่าบาทเนี่ยทำไมครับ พังเสียหายอีกก็เรียกว่าซ่อมซ้ำซ้อนอยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นคือครูอยากจะฝากว่าถ้าท่านใช้มอเตอร์ไซค์สี่จังหวะเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยอย่าขี้เหนียวเลยนะครับให้เปลี่ยนถ่ายตามกำหนดหรือก่อนกำหนดก็ได้แล้วก็เลือกใช้น้ำมันเครื่องให้ถูกต้องตามมาตรฐาน อันเนี้ยท่านผู้ชมไม่ได้มีโอกาสมาจับสัมผัสท่านก็จะไม่รู้อ่ะแต่เดี๋ยวครูจะให้โจกับพี่ปุ้ยลองหมุนดูบ้างอ่ะ เดี๋ยวครูเขาจะเป็นคนถ่ายให้โจเป็นคนตรวจสอบแล้วโจหมุนแล้วโจรู้สึกว่ายังไงครับ
อืมมันมีขึ้นๆบ้าง
อ่ามันสะดุดใช่ไหมครับขึ้นๆอ่ะ
อ่ามีขึ้นๆใช่ใช่ อ่าฮะ
อ่ะนี่ให้พี่ปุ้ยลองหมุนดูบ้าง
คนล้างอีกผมยัง ตั้งแต่ตอนล้างแล้วมันดังกึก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 ตลอดอาจารย์ตั้งแต่ล้างแล้วครับ
อ่ะ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้อย่างที่ครูบอกว่าท่านผู้ชมท่านไม่ได้จับท่านไม่สัมผัสท่านก็จะไม่รู้นะมันสะดุดมันกึดกึดยังไงแต่เนี่ยตอนเนี้ยครูเองโจเองพี่ปุ้ยเองก็เป็นพยานได้ว่า มันสะดุดจริงๆอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะหยุดวิดีโอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยเนี่ยลองเอาน้ำมันเครื่องใหม่หยอดลงไปที่ตัว roller หรือลูกกลิ้งดูว่า มันจะลื่นหรือมันจะนิ่งดีไหม อ่ะสักครู่นะ
อันนี้น้ำมัน
อ่ะตอนนี้พี่ปุ้ยเขาเอาน้ำมันเครื่องใหม่หยอดไปแล้วแล้วก็หมุนหลายรอบแล้วนะครับแล้วส่งมาให้โจหมุนความรู้สึกเป็นไงครับ
ดีดีดีขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้หยอด
ดีขึ้นกว่าตอนแรก
อ่าแต่มันยังมีสะดุดมีความรู้สึกบ้างไหม
นี่จ้ะ
อืมแบบ
อ่ามี
แทบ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 จะไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่ามันก็มีบ้างนิดนึง
อ่า ก็คือมันไม่สมบูรณ์นะนะเราเข้าใจคือมันเป็นของใช้งานแล้วมันไม่สมบูรณ์ประกอบกับน้ำมันเครื่องรถเขามัน
อ่า เออ
สกปรกมันมีเศษผงโลหะปน
ตอนล้าง
เพราะฉะนั้น ฝากด้วยนะครับท่านอย่าเสียน้อยแล้วเสียยากเรื่องน้ำมันเครื่อง นะรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนมีกองน้ำมันเครื่องแบบกระดาษ มันก็ต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับอ่าอย่าละเลยนะครับไม่ฉะนั้นแล้วเวลาท่านเสียเงินซ่อมเนี่ยท่านจะเสียเงินซ่อมเยอะแล้วถ้าซ่อมไม่ถึงมันก็จะซ่อมซ้ำซ้อนอยู่อย่างนั้นแล้วท่านก็จะมาบ่นว่าซ่อมไม่จบสักทีหนึ่ง
ใช่
นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ